เดี๋ยวเจ้ามาอยู่เดี๋ยวเจ้าซับเพิ่นนิดหน่อยเนาะ
บ่ไป
บ่ไปบ่
โอ้บ่ไปเงามัน
เออ บ่ไป
ไม่เงา
จอดกลับไป จอดเนี่ย
โอ้ยเพ่แท้น่ะ บ่ ตายแบบนั้นบ่น้ำเจ้าน่ะจะอุ
ครับ
เอาแมง
ฮะ
โอ้
แมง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 เงาปะ
โอ้ชับอันนั้นได้นะ
ไหนบ้างมันคือมาซอย
เอ๊บหนึ่งสองสามตึม
โอ้ชาวอูมาไปเลย
เนาะ
โอ้ยังไม่ได้จับซ้ำ
ยังไม่ได้จ้างอยู่
หมดได้ซ้ำ
หลายนะหนึ่งสองครับ
เฮ้ย อืมหาวันนี้ซับเอาวันนี้ได้แหละ เอา กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง อีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยขั้นตอน นี่เนาะทางเฮากะชีพากันหามเสาไปไว้ที่ แยกไว้เลย ตอนนี้ทั้งแม่เราก็เซาะเซาะอยู่ โอ้ อืม อะไรแมวกับอ้ายพวก อ๋อ เนาะ อะไรแมวไปอะไรแมวอะไรแมว หามไล่บ่สองสาวนี่ อืม
บ่งัดกันนังกันบ่
งัดได้บ่
ลองไว้ สามคนเลย
สามคน ไอ้อันนี้อันรอถ่าไอ้เจ้ามาก่อนค่ะ เอา ต้องเอาไม้ ต้องไปงัดเบิ้ง นี่นี่ไม้ไม่ตู้นี่แต่ไม้ยาวไม่ตู้แล้วเห็นอย่างว่านี่ ตู้ได้อย่างว่าไม้นี่
ฮะ
ไม้นี่
เออ
ยืมไปเด้อ
เอารถ
ต่อนั่นแหละต้องเอาต่อไม้นั่นออกก่อน มันหลอกแล้วบ่ตอนน่ะ งัดลงหมงพุ่นบ่ โอ้ อืม เป็นอะไรเฮ้ย เจ้าสองคนกับแม่เจ้ายังไงเลย
เอาไปปลูก
ไปบุกอยู่ชวนพุ่น
บ่ได้เอาอันเนาะบ่ได้เสียมสับเนาะ
มันดอกเลยเนาะแต่เขาซับแล้วก็เขาคุ้มไปเรื่อยๆเนาะ
เออคันว่าคุ
ซับไปเท่าน้อยเนาะแม่เนาะ
จุดเลย แล้วก็ให้มัน จุดทิมมันมันก็
อืม
ครึ่งไปครึ่งไปมันก็ชุดเอง
น่ะอันดอกมันนั่นบ่เลย
อ่ะเอาไปปลูก
ปลูกไว้ชวนผู้ <laughs> มาใส่แกงเฮ็ดแกงปลา
หมดแล้ว
อืม
ไปหมดแล้ว
ตองยิ้วบ่
กุกเดือ
กุกเรือบ่นี่ อ๋อหมุดเดี๋ยวเอ้ย คุณจะงินไปแล้วก็ค่อยซับคุ้มไปเรื่อยๆ เนาะ เอาก่อนผ่าเรามาพร้อมกันก่อน
ลองเบิ่งก็
โอ้ เตี้ยเฮ็ดคนเดียวจะขึ้นเลย <laughs> อืม ได้มาเอ้ยมากินนี่ ฮะ ไม่เดี๋ยวกิ่งไปไว้พี่
โอ้ยหนัก
โอ้ยมันรักไม่กับพ่อแห้งนะแต่ไว้บอกนั่นนะเอาไปรอดเดี๋ยวโคมไม่ <laughs>
ไม่แกนมันหนักเลย
อืมฮักได้ไม่แก่นนี่
เขาบ่ซื้อบ่เสียไปหายนี่
นักเลยเบิ่งน้อยๆให้มันนักเลยเบิ่งน้อยมันลื่น
อืม พูดเอาไปพูดมันเดาจะโคมนะ ย่อไปแต่ย่อกับแม่เราย่อไปได้นะฮะก็คุมไว้นะถมแล้วคุม เออไว้นั่นแหละเออไว้หิมนะ โอเค อืม เดี๋ยวสิใช้มาโลมลงหนีเพราะแห้งน้ำมือดินลายซ้ำถมแน่ เอาดินที่เจ้าคุดนะถม อืม ก็มันกระถินนี่ไว้แกงหน่อไม้กินกับแกงหน่อหมกหน่อไม้ตรงหุงหุงโมบักมันนี่
มีคนอยู่นี่บ่โปงซับ ผู้ใดมาเล่นก็เด็ด
แม่มันดินลายครับ อืม อืมกดนั่นขี้พุ่นลงไป ลมลงหายว่าอีกได้ไหน นี่เจ้าเอาตัวเจ้าคุดนี่ ถม ตูบนี่ก็มั่งได้เฮ็ดฟืนได้ตูบนี่เนาะ บกล้าวางบกล้าใส่แล้วนะ
กาแล้ว ตกลงลาย
อืม อืม แต่ว่าคุยหาเขียดเนาะ <laughs> ผมไว้ ตู้เฮ็ดไปได้เฮือนนี่ไอ้ตูบออกมาสิบ่มาพี่หันหน้าทางนี้บ่ เฮ็ดไปเก่าบ่
คือเก่า
เออ ทางนั้นหัวนอนเนาะทางนั้นเนาะ ห้องนอนตั้งในห้องนอน แล้วก็หันหน้าออกทางนี้เนาะอันนี้ก็เป็นกระเทิบหมองร่างถ้วยร่างบวง ตัวมันเสามันเดือให้ออกมา
อันนี้ก็นั่งเล่น
นั่งลิ้น
มันห่มเนี่ย
อืม ลองดูสองสาวได้บ่
ใหม่หั่นแหละ อาดำเชียมนะ
เพื่อทำเสียงหักเลยนี่ไม่นี่แม่ที่เอ้ยยืมมานี่สองอันนี่
ไป
ได้ดูเนาะ
เอาคนอ่านไม่คนอ่าน
ใหม่คนอันนี่กัน
ไอ้ตรงนี้
น่ะไปละ ลึก โอ้เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว น่าเอาทั้งเหงามันเอา
บ่เพ่แม่
เราเราเราถ่ายยังแห้งพูดจะต้องยินทั้งทั้งพุ่นตัวบัดนี้ ยินทั้งเหงามันพูดได้ทั้งเหงามันไปก็ได้ได้ค่ะเออเออก็ละสนนะ
ไปบ่ไปซับ
ทั้งแม่ไปกลัวทั้งลูกก็ยังบ่ไปอยู่
บ่ไปซับ
หนุ่มซื่อ เอ้ยมางี้มันเหงาพี่เอาต้องให้มันเหงามันไปพร้อมกัน
นี่ไปทางเอาบ้าง
แม่นให้มันกิ่งไปพุ่นเลย อันนั้นมันกะสีบ่ได้แต่บ่ยินเหงามัน แต่เจ้ามาอยู่แต่เจ้าซับเพิ่นนิดหน่อยเนาะ
บ่ไป
บ่ไปบ่
โอ้ไปเงามัน
เออ บ่ไป
ไม่เงามัน
อ้าหมดเนาะ
แล้วบันนั้น
อืม
สิจูดดอกนี่จูด
บ่ไปก็เอาทั้งคนไป มา
สิกิ่งมาทางไหนบ่กิ่งลงหันบ่บ่ได้กิ่งลงหันบ่ กิ่งลงมาไสกิ่งมาพี่บ่
ไปทางไหนก็ไป
มันไปทางใดไล่ก็ไปโลดติ
ซอดเนาะ อะไรวะ
ฝ่ายมันน่ะไปแต่เหงามันยังช้ำเก่า <laughs> เหงายังอยู่ช้ำเก่าเหงามันน่ะบ่ไปทางใดเลยเหงามันน่ะ เออ อ่ะทับนั่นออกไปตู้เอ้ย แล้วท่านจะจะยินไหม อืมเออขุดเออมันมันกะนั่นเนาะ
เปื่อยมาละ
มันเปื่อยป่ะไรอืม อย่างนี้นะเขาเคลียร์ลงผู้ หม่องโกนๆนะ โอ้ยมันมันบ่ได้นี่โอ้ อืมพอดีโทรมองนั่นเลยค่ะ
หมดหมดแรงหมดแรง
อืม ว่ามันมันบ่ได้นี่เนาะ
มันจะ
อืม ผุผุพองบ่ได้ เดี๋ยวถึงนี้ถึงหน่อยก็บ่ได้น่ะเนาะ โหข้างนอกแตวคนนั้นน่ะ เฮ้ย
อุ้ย เขียวเชีย
เขียวหล่นมาอย่างเนี้ยนะ
บ่มีของดีเสียงไว้บ่
จะมาเชิญลูกชมพูว่าตะกี้ดิ ก็บ่มีดวงเนาะเฮ้ย ไม่นี่นะ อืม อืมคุมเท่านี้หน่อยก็บ่ได้เลยนะ ใช่เหงามันอยู่หมองได้แม่ตะกี้นะ
นั่นได้เงา
โอ้อยู่พุ่น แล้วลงมานี่ ต้นเดือติ
ดู
เกี่ยวต้นงิ้วเลยข้างในเขาเห็นนะ อืม มีเพื่องใครยังเนาะยำยำเกี่ยวเขานะเขาคุมเท่านั้นหน่อยเอาเพื่องใส่เนาะ อืม
อันนี้ก็มาแรงก็จูดได้นะ
แม่นเฮาเฮ็ดมันแห้งนี่ก็จูดได้แล้วนี่นี่มันหุ่มน้ำ อืม มงมันนะน้องแตวนะชักเลย
อ่อนแล้วทั้ง
อืม เป็นแบบเป็นขี้ดินเนาะอยู่ในนะ
มันลึก
อืม ดอกบริจักปีได้เอาลงนี่ไหม
นี่เสียมหักจ้ะ
หืม
เป็นโทษแล้วคน
เสียมไปนะ
เสียมไม่เท่า
อ๋อ
โอ้ย เอาไปเสียงกัน
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแต่เอา ชื่อเสียไปเลยทำไมรถบาทดิ
โอ้ยมีกรรมแล้วเด้
อืม กระเท้า แต่เฮ็ดเชียนเจ้าฮักเรา แต่เฮ็ดเชียนเจ้าฮัก
เชียมหักแล้ว
นี่ สิได้สิได้อันใหม่แล้ว
อืมแต่เราค่อยก็ได้ตัวไม้เราว่ะฮะ อืมเชื่อเราไม่รถบาทนี่
เดี๋ยวมันมันทับปกพกวันเคยแล้วบ่นั่น
ใช้ผักหวานอยู่ใช้
นี่ทับแล้ว
ใช้ก็ผักหวานนะ
บุกได้นี่เลย มันมันตั้งแล้วบ่
ติงแล้ว จะก็เอาออก
โอ้ก็ผักหวานนะว่านั่นน่ะ ดีแต่ห้าผสมซับแล้วก็กกพื้ม อืมผักหวานบ่ไปตู้นี่นะ
แม่นะวานอยู่ในดงในป่าหันนะ
โอ
เอาเอามือปลูกในบ้าน
้ เกือบ เกือบเป็นเฮาได้ซับเป็นโทษเจ้า เนาะ อ๋อ ที่เรากกก็นี่ได้เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งนะ
อันนี้เฮ็ดไปยังก็
อันนี้บ่แม่น่ากินบ่
กกข้ามมานี่ กกข้ามเพิ่นกวนเฮ็ดมาไปยังกับเพิ่นยามเชื่อหั่นนี่
อืมเก็บไว้บ่ตัวนี้
ทับรถนะ
ทับรถตัวนี้เนาะ
เคยซับจนสมดนะ
กกคาม ยอมเสือยอมยัง ไปมาสิเบิดเดียนเนาะ นี่เต้าเจ้าตัวนี้เต้า เนา มามาเอ้ยเช็ดช่วยอ่ะจะมาเนี่ย มาเปลี่ยนนะ โอเคก่อน เหนื่อยแต่ว่า คือข้างเงินง่ายเนาะ
ระวังจอยด้วยเอ้ย
ระวังจอย
เลย
เรื่องจอยนี่บ่ได้ระวังอยากให้จอยอยู่เดี๋ยวนี้
เห็นปะ
อยากแต่ตู้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ให้น้องก็ได้
โอ้ยแบ่งได้คือเสือผ้าเอ้ยแก้ให้ได้
หมดหมด
มันพึ่งไว้มันแห้งเนาะ มันคือเสียมนะเสียมมันทับง่าย เราพึ่งไว้แล้วเขาคุ้มได้แล้ว ต่อไม่เดือ
ให้ไก่กินได้นี่
ปวกเนาะ
ปลูกไรเลย
มีว่าไก่อยู่หน้าน่ะอุ้มมาเลย ไก่กินปวกได้ก็ต้มไป <laughs> เนาะ
มีอยู่แล้วไก่หัน
อ้าว ไป ไปมากินอิ่มเลย
เบิ่ง
หน้าแรงว่ะ
เลย
เดี๋ยวนี้ก็เมื่อยเลยชิบัดอะฮะอ๋อเกี่ยวลงเกี่ยวลงเลยป้าปวก เดี๋ยวจะขึ้นเฮือนเจ้าแล้วนี่ นาคุ้มไปเรื่อยนี่ ตอนแรกเจ้าคุ้มเลย
แต่งอีกแล้วแม่เฒ่าออกแต่งอีกแล้ว
ฮะ
<laughs> พักเป็น
ผักหวานไม่เท่า โทษเราได้ค่ะ เราชาปลูกค่ะ
เท้านี่ก็อึดอยู่เนี่ยปลูกเนาะ
ปลูกหวานเหรอ เออผักหายากเนาะ
อืมถูกอะไร
ได้นะ ไปจุ่มเป็ดอันว่าเจ้าอัน ยังก็ซื้อยังก็จะอุบ่
สุ
มากินจะอุหมูเจ้าบ่กินบ่อันว่าปวกนี่ หมูเจ้าบ่กินบ่ปวกนี่ โจมหมูเรามา สาวอุเดี๋ยวผัวคนไทยอยู่ได้ค่ะ มันเหมือนมันห้องซับมันบุคือเสียมแล้วน้องเนาะ
เลย
ยินมา เป็นโทษของเราได้นี่ แล้วมันแห้งใจจังคุ้ม เราก่อน มันทนมันทนหน่อยเอา ไปมาบดเลยเด้ อ่า ขับรถเราบ้าน
สวัสดีอ้าย
โอ้ย
สัมภาษณ์เราเลย สัมภาษณ์ได้ว่าต้องใช้อ้ายเหรอ
อ๋อคือมีแต่นั่นแท้น่ะ
จะมุดนะ แต่ไปโทษอันนึง
หมดแรงไหม
หือ
บ่รู้มักเสียมนะแต่ว่าเขาเอ้ยบ่ลืมเอ้ยมาบ่อื่นที่ชื่อมาแทนเรา
เสียมเออไปเชื่อมเมานี่น่ะ
เชื่อม
ชิมไปเท่านี้
ให้เพิ่นเชื่อมไหม
คือเมียพี่เชื่อม
ไม่ใช่
ยังกกผักหวานแล้วบ่น่ะ
พวกหวานเราได้แต่ก็แม่เฮ็ด ผักของเราเรามา
ก็คือบ่ปล่อยไว้อะคือซับเรา
ไอ้ นี่บ่แม่นพวกข้ามมันได้ชอบรถ
แม่นบ่ งินไปเลยบ่ได้บ่ หึ
เนี่ย นี่ได้บ่
งินเข้าไปพุ่นนะ
นี่ไปพูดว่าอ่ะเราเพิ่งดูค่ะ แต่ก็แม่คนนั้นยินตายไว้นั่นตั้งแต่พี่ เว่เว่ว่าผู้ มันเหงามันบัดโบไป เหงานี่คือเก่า
งินพี่
นี่บอกเขาว่างิยินเหงามันเราลงพูดแล้ว
เออไปสิไปพุ่นบ่
แมน
โอ้กันไปพุ่น ฮะ มันสิหนีบ่จ้ะมาเลย
<laughs>
จอดกลับไป จอดอย่า
โอ้ยเท่แท้น่ะ บ่ ตายแบบนั้นบ่น้ำเจ้าน่ะจะอุอุ
ครับอืม
เอาแมง
ฮะ
โอ้
แมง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 เงาปะ
โอ้ชับอันนั้นได้นะ กูเคี่ยวไปพุ่นเนาะ
จับ จับที่นี่กระไรข้างแข็ง
อ๋อ อ๋อ โหเจ้าของดี
ว้าว
เจ้าของดีไปแล้ว
วิ่งหนีเลยแบบนี้
ตั้งแต่วิ่งหนีก็ไม่ทัน เจ้าของดี
มุดมุดมุด
หมดละ ถามหาเมื่อกี้นี่เลย
อืม โอ้หมดแดง เลยสบายดีเด้อสาวอูเด้องามคือเก่าเนาะ ผู้คนผู้งาม เดี๋ยวมาพ่อกันอีก ผู้เกี้ยผู้ ไปตั้งแต่เมื่อปล่อยบอกทางไม่เลย
เอาว่า
ดีวัดดีไอ
คุณให้เชียวคุณ
ห่วยเราอะ คุณมาทางนี้เคลียร์ผู้เคลียร์ผู้เคลียร์เขาป้าผู้
ความหมายมัน
โอ้
โอ้ข้างแข็ง
อืม
ดีดบวมเลยได้หนู
นี่เออชับออกนี่ก็ได้แล้วนี่
นั่นเข็นเอาไว้นี่
ปีนไปอีกแบบหนึ่งไป ที่ไปดูได้ฮะ
อืม
มาจุไว้กับนันหัวเรา
อืม
ไปบ้างมากินมาซอย
เอ๊บหนึ่งสองสามตึม
โอ้ชาวอูมาไปเลย
เนาะ
โอ้ยังไม่ได้จับซ้ำ
ยังไม่ได้จ้างอยู่
เชื่อสิหัวเอิ้นมาเถิงเลยเนาะ
แล้วเชียร์ไปใช้ไปพุ่นบ่
อีกว่าอีกว่า
ไป
เข้าหันว่า
ฮะ
อีกเทื่อนึง
เข้าหัวอีกนึงว่า
ตันหัวแล้วเลยบ่
เออตันหัวเราไว้
อืม
ไป
กันไหนบ่
แล้วสาวน้อยก็ยืนอยู่นั่นแหละมุดลายซ้ำ
หมดลายนะหนึ่งสองครับ
เฮ้ย
อืม
อืมหาวันนี้ซับเอาวันนี้ได้แหละ มันดอกบ่ได้ นะ
ได้ลูกตัวนึง
อือเออมึงได้ยินแต่เว้ยเคลียร์ไปไหมเย็นลูกเจ้า
แตก
เขาได้ไปซื้อมา
แตกว่ะ
นางอย่ามาเรามีสมด
หมดลายเด้อ
อืมหมดลายซ้ำ
เข้ามานะ
อืมเคลียร์ไปเนาะ เคลียร์ไปไปแต่กาไม่บัตรอันแม่งนั่นจับอยู่แขนเจ้าของแม่งน่ะเนาะ
สะอาดแล้วเรามาบัดนี้ละบัดนี้นะ
อืม
แต่มันหก มีคนมาขี่ใส่
<laughs> เจ้าวะจัก <laughs> เออเป็นยังนอนไปห้องน้ำเลยได้อยู่บ่เครื่องหนึ่งอะนะ
มันออกลายดิ
นอกลายกว่า ซื้อขอต่อมาเปลี่ยนไหมนี่
ไปไปล้างมือ
อืมมาแสนหนึ่ง
ล้างมือก่อน
<laughs>
มีเงินก่อน
ป้าป้าบันนี้เก็บ ล้างมือน้ำ เกลี่ยเขาพุ่นนะน้ำหาวแล้วเขาค่อยคุ้มไป เนาะ โดย
จูด
อืม
นี่นะเสาไผ่สารนี่พวกลายนี่นะ
เขาเฮานี่ก็
โอ้เสานี่นะ
ทีนี้ข้าวว่าจะขายเช่าพันบ่
เสาละเสาวะ
บอกของผู้เฒ่าเด้นี่เด้
หัวแล้วนะ
โอ้ของผู้สาวเว้นของเจ้า อืม นะ
เอาไปเฮ็ดหยังมันอันนั้นแล้วนี่
นี่เด้นี่นะ สูบไม่ได้นี่นะ คันหมด
หมดเนาะหมดกัด
ลูกกันได้เสาเงาแบบนี้แหละ
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ได้ทำความสะอาดนี่รอถ่าทาง มือเนาะ เตรียมไว้พ่อพี่น้องเลยตอนนี้คอนโตที่ว่าเกะกะแถวนี้ก็ได้ไปบ่ได้ กว้างคักบัญญังบาทนี่ มีแต่น้องแตวเป็นโทษงานนี่น้องแตวเป็นโทษไม่ตู้เลย แต่ก็เจอของดี นี่เกือบบ่ทัน
มันจะมีวิ่งหนีเลย
อืม แต่เขาว่างๆเขาซับไปที่นี่หน่อยก็เบิดได้เขาก็เคลียร์มาแล้วก็เนาะ
โอ้ยแบบเวลามันแห้งแล้วก็ซับใส่อันนี้
อืม แล้วก็คุ้มเลย
เออ
คุ้มเธอแล้วเธอยัง
ที่แต่อันนี้ก็มีแต่กด ทิ่มไปพุ่นอืม
โอ้
อืม
เออ คุณน่ะถิ่มใช้อ่างน้ำ
ยับไหมล่ะ
เออ
เอาหลอกตาเอง
ทางเที่ยวบ่นั่นน่ะอุ ทางเที่ยวไปพุ่นบ่ อ๋อนั่นถิ่มใช่บองเจ้าน่ะบ่ให้เลินเจ้ากุอันมันไอเป็นตะลุกค่ะ เออดีละเจ้าว่างมาหาจับไม้ดึกยุ่นถิ่นกระดูกอ่ะ <laughs> หางานเลยเรา
อย่างนั้นให้ได้หรอวะ
หางานอะไรอีกแล้วเราอ่ะ เนาะเกือบครบรอบปีหนึ่งเนาะได้เห็นกัน
เดือนหน้า
เดือนไหนเฮ้ย
เดือนหน้า
วันที่ยัง
นั่นน่ะวะ
สิบห้าสิบห้าตุลา
วันที่สิบห้าตุลาเดือนสิบบ่
เลย เลย
โอ้จำแม่นดี
จำแล้ว
จำขึ้นใจ
ขึ้นใจ
โอ้
จำขึ้นใจเลย
ให้ให้ชาวเตียงชาว
อืม
วันที่สิบห้าเดือนหน้าครบรอบหนึ่งปีน้องแตว
ครบรอบแล้วเด้อใกล้แล้วเด้อบ่
เออ
ครบรอบเลย
เตียง
ครบรอบแล้ว
บ่เตียงบ่ลี
อืม
เออ
ครบรอบแล้วเนาะ ปีหนึ่งพอดี
ปีนึงมีทุกอย่างแล้วบัดนี้
มีทุกอย่าง
อืม
บ่ทันฮอดปีครับบ่ทัน
อ้าวบ้านนี้
อืม
จะเอายังให้อันว่าตอบแทนบุญคุณบรรดาป้าลุง เอฟซี
ครบรอบ
ครบรอบหนึ่งปีเฮาที่เฮาได้ฮู้จักกันมาเฮ้ย
ปีหนึ่ง
คนบ่แม่นน้อยได้คนบ่แม่นญาติพี่น้องกันมาฮู้จักกันได้ก็ผูกพันกันนี่เนาะ
ลาย
ครบรอบปีหนึ่งเลย สลองสลอง
ล้านกว่า
<laughs>
เป็นหักแพงล้านกว่า
อืม อ่า ดีแหละเนาะ ตอนนี้ก็เฮาเหยียบไปเหยียบมากกระมุนบ่ได้นี่นะ
วังวังได้เพิ่นสิปลูกน่ะวังนี้บ่
ไม่ตู้ว่าหมองเก่าทางพุ่นหัวหมองนอนเนาะแล้วก็หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาหาข่อยพี่ หมองนี่ไว้แบบกระเทิบมันหนึ่งของน้ำแล้ววะ
ปลูกกันไปเนาะ
เนี่ยเห็ดยาวลงมานี่แหละ
เป็นยามมันนี่แล้วปลูกก็บ่พอดีเลยที่
อืม
ที่ก็พอดีได้กับไม้
นี่นะเห็ดคาน่ะเฮ็ดขั้วไม่ตู้นี่แหละแล้วก็มามาพี่ มา
เสาเก่ายังอันหนึ่ง
จะเก้าตู้เป็นบ่นะ
แล้วตู้พอตัวนี้
เลย
อืม
มันบ่ได้เห็ดหยังก็โกนออกแล้วเดี๋ยวบ่เกะกะอันนั้นน่ะ
บ่ได้แม่นชาวหัวเพิ่นว่า
บ่แม่นว่านักแลนบ่ เอาอีดีได้แต่ไว้ถามเพิ่นได้ ฮะ
เสากระตุกคอยเป็นคนพังนะ
เออ
เสากระตุก
มาใช้ใส่รักแดนเพิ่นน่ะตัวนั้นบ่ อืม
อันนี้เศร้ากระตุบ
อืม ยังมาเซาลักแดน
พี่แม่เศร้าตุบนี่
เป็นว่าเสาตู้บ่นี่น่ะ
เศร้าตุบ ควายนี่เป็นคนพัง
แน่นอนเสานะ
ให้น้องกันคุดคุมหน่อยก่อน เฮ็ดขึ้นน้องแตวได้
ง่ายคม
อืม อ่ะเนาะ ใส่กันเอาตัวนี้ออก แล้วกิ่งไปพุ่นละตัวน่ะ
โอ้ย
โอ้
พักเลย
เดี๋ยวไปเราเห็ดพื้นพุ่นน่ะไปกองไว้ผุนน้ำมูลผุนเนาะ อืมอันนี้ได้บ่แม่นบ่ตัวนี้ ตัวนี้นักแลนบ่ไม่ตุ
ซับคนไหน
แดง
เออแลกแดน
นี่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 มันจะขึ้นมานะ
อย่าโอ้ระดับไปเห็ดพื้นเลย อืมนะเบิ่งก่อยสิเอามีให้ไปตู้แล้วต้มก่อนตู้
นักแดนกับปล่อยไว้นี้ตัวนี้
ตู้ใน ไฟ ลานมาตรงเฮียนว่าได้ลานตู้
อืม
แมวผมแล้วแมว
นั่นแมว การสนุกก็อินเจ
หือ
แกแชทเลย
พ่อสีใส่เพิ่นไปใส่
แมวค่ะ
เออ
ตู้อ่ะ นี่มีขนมตัวนี้ร้านจะกินได้จะมืดไว้ต้มตู้ใช่ มีไว้ต้มไปตู้ โอ้ย โอ้ยไปต้มจุลูกจุหลานกินเด้อ มีหาห่อพวกหาห่อไปกว่าอะไรงัดปูซอย เนาะ ปูระปูระทง ปูระหาห่อ
อืมแล้วมันเป็นในวันนี้เนาะ
แล้ว
แบนนะสะอาดสะอ้านได้ มาสั้นบานนี้มิแต่ว่าของเราก็จะได้ขอจบคลิปกันพักกันซอยทำลายคอนเนาะ เรียบร้อยเสร็จสิ้นมาอยู่นี่ ก็ชาวก้อยทำความสะอาดไป
แม่น
ทั้งเนี่ยหน่อยก็เฮาก็ดีใจเลยตอนนี้เห็นทั้งแม่น้องเตียวมาเลย
แม่นคือสี่ร้อยแล้วบัดนี้
ร้อยแล้วร้อยแล้วว่าเตียว ฮะ
เก้าสิบเก้า
<laughs> เก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้าอีกเส้นเดียวโอเคเนาะ
น้ำขาน้ำคอ
อืมหาทั้งพอพอมานี่ถือว่าร้อย
เออ
เออ
อ๋อ
มาอยู่แล้ว
เนาะโดยโดย ป้าท่านสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกะก่อนอื่นกับน้องแต๋วเนาะมานี่กะทางเฮากับขอขอบคุญขอบคุณทางยาปู อยู่ทางแข่งกันปลาซักเดลายเด้อที่ฝากเงินมาให้ทางเฮา นี่แหละไว้สุดซอยเด้อว่าย่ายตุทางพ่อน้องแต๋วมาพุกหายอยู่ที่เก่าเราเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายเด้อเนาะโดย อ่ะสบายด
สบายดีี